สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน SCG 100 ปี
เอางี้ดีกว่าวันนี้ไหนๆก็มีวงโปงลางนะครับแล้วก็มาเยือนโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ทั้งทีเพลงมา คำถามข้อแรกครับ
เฮ้ย
อันนี้เอาเลยเหรอครับพี่อาร์มครับ
เอาเลยและคำถามแรกของเราฟังให้ดีนะครับถามง่ายๆเลยครับว่า ไม้โปงลาง
ครับ
ที่เขาใช้กันเนี่ยนะครับในวงโปงลางทั่วไปเลยนะ
ค่ะ
เป็นไม้โปงลางที่ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดจะต้องทำมาจากไม้อะไรครับประจำที่และถามน้องๆปรึกษาวิเคราะห์กันได้เลยครับ
ไปเลยครับ
เอาละครับไปกันที่ทีมสีน้ำเงินก่อนเลยครับ
ไม้สักครับ
ไม้สักทำไมถึงคิดว่าเป็นไม้สักครับ
แล้วมันเป็นไม้ที่ดีที่สุดครับ
อ่ะ
หนูว่า
ครับ
ต้นตะเคียนค่ะ เขาเอาไปสร้างบ้านไงเพราะมันเป็นเสา
ทำเสาบ้าน
คิดว่ามันก็น่าจะเป็น ไม้ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดนตรีบ้านเรา
มาลองฟัง ทางนี้บ้าง
ไม้ประดู่
มือ
เสียงให้มันหนักแน่นหน่อย
เสียงเป็นแบบเนี้ยเสียงเป็นแบบเนี้ย
มีตอบโต้
ไม่เป็นไร
มีตอบโต้
ฟังคำตอบกันอ่ะคิดว่าไม้
ประดู่
ไม้ประดู่ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่ามันหนักแล้วก็แข็งแรง
มันหนักและแข็งแรงไม้อะไรครับรอน
ผมนึกถึงไม้สักเลยครับเพราะว่าไม้สักเนี่ยจริงๆแล้วคืออย่างที่พี่อาร์มบอกไปมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับผม
คิดว่าไม้สัก
คิดว่าไม้สักครับ
มาลองฟังพี่ๆดารานักคิดของเรากันบ้างดีกว่าข้อ A ครับพี่กาย
ไม้สักเนี่ยไม่ใช่แน่นอน เหตุผลที่ไม่ใช่ไม้สักเนี่ย เพราะว่ามันคือไม้ตายยืนต้นครับ เวลาอากาศมันชื้นฝนตกหรือแดดออกเนี่ยน้องๆเคยเห็นไหมครับประตูที่ไหนเวลาหน้าฝนปุ๊บเฮ้ยปิดไม่ได้แล้วเริ่มแน่นบวมน้ำคราวนี้ไม้ตายยืนต้นเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเซ็ตตัวแล้วมันก็จะไม่อมความชื้น แล้วก็ไม่คายความชื้นออกตอนหน้าร้อนเวลาเอามาทำดนตรีเนี่ยหรือเครื่องดนตรีเนี่ยมันจะไม่เพี้ยนไม้ตายยืนต้นครับแน่นอน
พี่ฮารุครับ
สิ่งที่ฮารุคิดคือมันเป็นไม้สักแต่ไม่ใช่ไม้สักธรรมดาไม้สัก50 ปี ไม้สัก 50 ปีหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าน้องๆมีความเชื่อที่ถูกแล้วที่บอกว่ามันเป็นไม้สักเพราะว่าต้นไม้เนี่ยพอมันแก่ขึ้นเนี่ย1 ปีปุ๊บมันจะมีวง1รอบ
ครับ
2 ปีวง2รอบอันนี้คือต้องเอาไม้สักที่มีวงทั้งหมด 40 ไม่ก็ถึง40 ถึง 50 วงแต่ว่าที่ดีที่สุดต้องเป็นไม้สัก
50 ปีครับ
สำหรับของผมแล้ว
ไม่ใช่
อะไรวะ สำหรับข้อของผมนะครับผมว่าเป็นไม้มะค่าจำปาสัก อ้าวงงเลยงงใช่ไหมครับ
งงค่ะ
สมัยก่อนเนี่ย ชาวลาวกับคนไทยเนี่ยจะข้ามฝั่งกันโดยแบบว่าไปมาหาสู่กันเป็นประจำ
ง่ายๆ
สมัยนี้จะมีด่านตรวจ แต่สมัยก่อนเนี่ยเหมือนพบ เพื่อนบ้านอะเวลาเจอเพื่อนบ้านปุ๊บเขาข้ามฝั่งมาเนี่ยเขาจะเอาไม้มาฝากไม้จากทางลาวเนี่ยก็คือไม้มะค่าจำปาสัก ไม้อันเนี้ยมีเสียงดังกังวานมาก ครูเปื้องรู้จักไหมครูเปื้อง บรมครูทางด้านโปงลางรู้จักไหมเห็นไหมรู้จักครูเปื้องเลย
เกี่ยวอะไรกับไม้
ครูเปื้องก็เลยเอาไม้เนี่ยมาทำโปงลางอะ
งั้นก็แปลว่ายืนยันว่า
ไม้มะค่าจำปาสักครับ
อ้าวเอาละครับทั้งสองทีม ได้เวลา กดครับ โอ้โห อ่ะมาดูกันดีกว่าครับว่าไม้ที่ดีที่สุดสำหรับทำไม้โปงลาง คือ ไม้ตายยืนต้นครับ
สำหรับเครื่องดนตรีโปงลางนั้น บางท้องถิ่นอาจมีชื่อเรียกที่ต่างกัน เช่นหมากกลิ้งกล่อม หรือหมากเต๋อเติน โดยโปงลางนิยมทำจากไม้เนื้อแข็ง อย่างเช่น ไม้มหาดหรือไม้หมากเลื่อม และหากต้องการให้เสียงออกมาดีที่สุด ก็ควรเป็นไม้มหาดที่ตายยืนต้นนี่แหละครับ เพราะว่าไม้ยืนต้นจะแห้ง เนื้อไม้ไม่บวมและมีค่าความอยู่ตัวสูง ซึ่งจะทำให้เสียงของโปงลางไม่เพี้ยนนั่นเองครับ โดยวิธีการทำก็คือนำไม้มาเหลาให้ได้ขนาดลดหลั่นกันตามเสียง แล้วใช้เชือกร้อยรวมกันเป็นผืนสำหรับการเทียบเสียงของโปงลาง ก็ทำได้ด้วยการเหลาไม้ให้ได้ขนาด โดยยิ่งเหลาไม้ให้เล็กลงเท่าใด เสียงก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งในวันนี้คุณวิกรมกรมดิษฐ์ CEO ชื่อดัง ผู้เชี่ยวชาญด้านต่างประเทศ ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรม อย่างเครื่องดนตรีในภูมิภาคอาเซียน มาฝากกันด้วยล่ะครับ
ประเทศไทยนั้นครับท่านผู้ชมครับว่าเครื่องดนตรีของเราเองแท้ๆนั้นไม่เยอะนะครับ เรามีเครื่องดนตรีที่เกี่ยวข้องกับจีน เกี่ยวกับพม่าเกี่ยวกับเขมร ไม่ว่าจะเป็นซอหรือขิม อันนี้จะมาจากประเทศจีนนะครับ ส่วนทางด้านดนตรีอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็นระนาดฆ้องอะไรต่างๆก็แล้วแต่คงเป็นดนตรีพื้นเมืองในบริเวณนี้ ดนตรีนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ครับดนตรีไทยก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นไทยวันนี้หลายๆอย่างนั้นเรายืมเข้ามาเพราะว่าประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมในภูมิภาคนี้ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินวัฒนธรรมภาษาเราล้วนแต่เอามาจากประเทศอื่นแทบจะทั้งนั้นนะครับแต่คนไทยนั้นมาปรับมาเปลี่ยนทำให้มันเหมาะสมทำให้มันดีขึ้นนั่นก็คือความสำเร็จของประเทศไทยที่ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมการค้าและการคมนาคมของภูมิภาคนี้ครับ
ขอบคุณนะครับคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะครับ CEO นะครับผู้ที่มีมากความสามารถแล้วก็รวมถึงทำธุรกิจทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนแห่งนี้กันด้วยนั่นเองนะครับเอาละครับไปสนุกกันต่อครับกับข้อที่2ของเราครับกับพี่ไอน์สไตน์ไปกันที่ประเทศเนการาบรูไนดารุสลามครับ
สายน้ำมีความเกี่ยวพันกับการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ทุกชาติพันธุ์ ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศที่มั่งคั่งอย่างเนการาบรูไนดารุสลาม เพราะการตั้งถิ่นฐานของคนที่นี่เริ่มต้นจากสายน้ำก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่แผ่นดินกำปงไอเยอร์หมู่บ้านกลางแม่น้ำบรูไนที่น้องๆเห็นอยู่นี้มีอายุเกือบ 1,500 ปีแล้วนะครับ เป็นแหล่งชุมชนแห่งแรกของประเทศบรูไนทุกวันนี้มีประชากรอยู่อาศัยกว่า 30,000 คน คิดเป็นเกือบ10%ของประชากรทั้งหมดในประเทศ ด้วยเพราะที่นี่มีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย มีทุกอย่างครบครัน การเดินทางก็สะดวก ใช้ชีวิตง่ายจนไม่มีใครอยากย้ายไปไหน จนต่อมาในปีคริสตศักราช 1990 รัฐบาลบรูไนเห็นว่าชุมชนแห่งนี้เริ่มมีความแออัดเพราะจำนวนประชากรที่เพิ่มมากขึ้น จึงได้มีแผนจัดสรรบ้านที่มั่นคงบนผืนแผ่นดินใหญ่ทดแทนให้ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธจากคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้าน ด้วยเหตุเพราะผู้คนที่อาศัยในหมู่บ้านน้ำแห่งนี้ต่างมีความภาคภูมิใจ และต้องการที่จะรักษาไว้ซึ่งวัฒนธรรม ความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมของบรรพบุรุษ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นกลุ่มคนกลางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งถ้าน้องๆ อยากเห็นภาพในอดีตของหมู่บ้านน้ำกำปงไอเยอร์ สามารถแวะไปชมได้ที่พิพิธภัณฑ์บรูไนที่ซึ่งจัดแสดงสถาปัตยกรรม การก่อสร้างบ้าน รวมถึงวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้านน้ำอย่างที่กำปงไอเยอร์ และชนเผ่าต่างๆ ดั้งเดิมของบรูไนและในระหว่างที่เดินชมอยู่นั้น พี่ไอน์สไตน์ก็เหลือบไปเห็นท่อนไม้ท่อนนี้เข้า น้องๆคิดว่า ท่อนไม้ท่อนนี้มีไว้เพื่ออะไร
อะไรครับคิดครับ
ไม่มีถูกไม่มีผิดอย่าไปกลัว ลองคิดดู เขาไม่หมดว่าไงครูว่าไงคะ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ทีมสีแดงกำลังคุยกันอย่างขมักเขม้นเลย
น่าจะเป็นอุปกรณ์จับสัตว์น้ำเพราะว่าชุมชนอยู่ใกล้แหล่งน้ำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นใช้ไว้ประกอบอาชีพในสมัยก่อน
พี่รอแล้วครับ
ครับ ลักษณะดูเหมือนแบบว่ามันจะตั้งอยู่บนด้านล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่ามีกองไฟครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาหาร
อ่ะคุณตะเคียนว่าไง
คุณตะเคียนเลยเหรอคะสีน้ำเงินดีกว่าค่ะ
ใช้เคาะเพื่อเตือนภัยให้คนในชุมชนได้รับรู้ว่ามีภัยมาแล้วครับ
เน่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 
ใช้แทนกลอง
ว่ามีภัยมาแล้วครับ
มีภัยมาแล้ว
ให้เตรียมตัวไว้ครับ
อ๋อโอ้นี่มาแตกต่างกับเพื่อนนะ แพรละคะ
ถ้าใครดูหนังจีนบ่อยๆ จะได้ฟังก่อนนอนระวังฟืนไฟจะทำอะไรดับไฟซะก่อน
อันนี้คืออะไร
ก็ ดูหนังจีนบ่อยใช่ไหม
คิดเหมือนน้องเลย
คิดเหมือนน้อง
อ่ะฟังดารานักคิดของเรากันบ้างดีกว่า เริ่มที่พี่กายครับ
นี่พี่เอามาให้ดูครับ
ใช่เหรอ
หิวข้าวหลามนะครับผม
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือแบบจำลอง แบบจำลองของจริงเขาจะยาวยาวอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ใช้ไม้คนละแบบนะฮะแต่นี่เราจำลองมาเป็นไม้ไผ่เพื่อที่มันจะได้มีเสียงอย่างนี้
บะหมี่เกี๊ยว
ใช่ใช่
ไม่ใช่บะหมี่เกี๊ยว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
อันนี้นะครับเขาจะวางไว้ที่ลานประชุมของหมู่บ้าน
ครับ
เขาจะเรียกทุกคนมาประชุมเขาที่นี่เป็นชุมชนเล็ก ๆ ใช่ไหมครับผม แบบนี้จะได้ยินทั้งหมู่บ้านเขาจะเคาะต่อเมื่อเขาจะต้องการประชุมทั้งหมู่บ้าน
ที่พี่กายบอกว่าไว้เคาะเรียกประชุมมัน basic เกินไป อันนี้คือพี่กายตีอย่างนี้
เอาเวลาพูดเนี่ยยืนกับน้องๆเขาด้วย
ยืนแล้วยืนแล้ว พี่กายเนี่ย
นี่สามีภรรยาเขาหยอกกัน
สัตว์บาคารุเนี่ยคือเขาเอาไว้เนี่ยเพื่อบอกว่ามีคนเสียชีวิต
เฮ้ย
แล้วเวลาตีเขาไม่ตีมั่วซั่วป๊อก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 
เขาตียังไง
ตีไง
เขาตีบอมบาลาลาตอง มันเป็นภาษาเขา
จริงเหรอครับ
เพื่อเป็นการบอกว่าเป็นการเหมือนไว้อะไร
คืออะไรไอ้บอมบาลาลาตองนี่มันแปลว่าอะไร
นี่เป็นการพูดว่าเนี่ยมีการเสียชีวิตแล้ว อ้าวบอมบาลาลาตอง
ใครเลือกก็บ้าแล้ว
เดี๋ยว จริงๆเชื่อผมครับไม่ได้เคาะเพื่อการเสียชีวิตหรือว่าเรียกประชุมอะไรทั้งนั้น จริงๆแล้วที่เคาะก็คือเพื่อสังสรรค์รื่นเริง
อ้าว
เขาจะตั้งไว้กลางหมู่บ้าน
ลองดู
เวลามีปาร์ตี้ที่หมู่บ้านเนี่ยเขาจะมารวมกันที่นี่ดนตรีครับจัดมา
ดูท่าพี่มันกว่าเครื่องดนตรีค่ะ
นี่คือตีเพื่องานรื่นเริงครับผม
คิดว่าท่อนไม้ที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ไว้ทำอะไร มั่นใจกดครับ โอ้
สูสีนะครับ
มาดูกันครับท่อนไม้ที่ว่า มีไว้เพื่อ บอกว่า มี คนตายครับ
ท่อนไม้ที่น้องๆเห็นอยู่นี้เรียกว่าอาโต้ยครับจริงๆแล้วเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของชนเผ่าพื้นเมืองเดิมทำมาจากลำต้นของไม้เนื้ออ่อนใช้สำหรับตีในกรณีมีคนเสียชีวิตในหมู่บ้านซึ่งตามหลักศาสนาอิสลามจะต้องจัดการทุกอย่างให้แล้วเสร็จภายใน 24 ชั่วโมงอาโต้ยจะถูกบรรเลงขึ้นเพื่อบอกข่าวและเพื่อปลอบประโลมว่านี่คือจุดสิ้นสุดของช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าแล้วนั่นเองครับ นับว่าเป็นอีกเรื่องราวที่น่าสนใจของหมู่บ้านกลางน้ำจากประเทศบรูไนซึ่งคุณวิกรมเองก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำของประเทศอื่นๆในอาเซียนมาฝากเรากันด้วยนะครับ
การที่อากาศร้อนนั้นทำให้การสร้างบ้านเรือนนั้นต้องการ น้ำต้องการลม มาทำให้เย็น ในบรรยากาศนั้น ทุกฤดูอุณหภูมิในน้ำนั้นจะต่ำกว่าอุณหภูมิในอากาศเสมออย่างน้อยก็คือ 3-5 องศาขึ้นไปครับในขณะเดียวกันฝุ่นก็น้อยครับฉะนั้นถือว่ามีหลายประเทศเลยที่ประชาชน ชอบไปทำบ้านเป็นลักษณะแบบเรือนยกขึ้นไป วันนี้ถ้าเราไปดูแล้วชาวเวียดนามที่อยู่ในบริเวณของลุ่มแม่น้ำโขงนั้นถือว่า มีบ้านอยู่กับน้ำหรือไม่ก็อยู่ในเรือ หรือถ้าเกิดเราจะดูขึ้นไปอีกอาจจะไม่ได้ติดทะเลนั้นแต่ก็เป็นอ่างเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากก็อย่างกับอินเลนะครับ ทุกคนนั้นใช้สิ่งแวดล้อมที่เป็นน้ำที่เป็นทะเลที่เป็นบึงมาสร้างที่พักอาศัยแล้วก็สร้างเป็นวิถีชีวิตของชุมชนแต่ละชุมชนเกิดขึ้นมาทั่วทั้งภูมิภาคนี้เลยทีเดียวครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อกับนักคิดตะลุยอาเซียนอาเซียน Together ที่ขอนแก่นครับ